อ้าวเอาอันนี้ไปเก็บสิ เนี่ย เนี่ย
มาจ้ะ วันนี้จะทำแกงส้มใต้ผักบุ้งใส่กุ้งกันนะคะ ได้ผักบุ้งที่ตลาดมาอ่ะสามกรัมอันใหญ่ๆแบบเนี้ย สามกรัมยี่สิบบาท เราจะมาหั่นก่อนนะคะ เราก็เลือกเอาเลย ว่าเราจะเอาถึงขนาดไหนอ่อนแก่ ถ้าท้ายๆถ้า ไม่อยากใช้ก็ตัดทิ้ง แต่ถ้าต้มไปแล้วมันก็กรอบๆอยู่นะคะ เอาหั่นเฉียงๆหน่อยให้มันดูแบบ มีศิลปะ และ ผักบุ้งพวกนี้ยางเขาจะเยอะนะคะ ต้องไปล้างหลายๆรอบหน่อย ยางที่เขาอยู่ตามข้อ ได้ผักบุ้งเลยนะคะเห็นเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวพอแกงแล้วเขาก็จะยุบนะ เดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะ มาที่กุ้งนะคะนี่เราก็จะปอกหัว ใครจะเอาหัวไว้แล้วตัดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เราจะปอกให้เขาเหลือแค่นี้ เราจะเอามันเขาไว้ด้วย เวลาใส่ ไปในหม้อมันจะได้นัวๆ ใส่ไม่หมดหรอก เดี๋ยวจะแบ่งไว้ทำ กุ้งอบวุ้นเส้นให้เด็กๆ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ กุ้งพร้อมผักบุ้งพร้อมนะคะ ไปตั้งเตาจ้า น้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะใส่กะปิ กะปิหวานนะคะ กะปิแบบเนี้ย แล้วก็พริกแกงเหลือง วันนี้เราจะทำเป็นแกงส้มใต้นะ รสแซ่บๆ น้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลมะพร้าว ชอบเปรี้ยวชอบหวานใส่ลงไปค่ะ บอกอยู่ตลอดนะคะ ว่าการทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบรสไหนกินแบบนั้น ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วมาปรับให้เป็นตัวของเราเอง น้ำมะขามสำเร็จรูป ปรุงไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาชิมทีหลัง ว่ามันได้ที่ไหม เจ๊ชู ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะ เขาจะมีฟอง ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมว่ารสชาติอะถูกใจเราหรือยังแล้วเดี๋ยวถูกใจแล้วเดี๋ยวจะใส่ผักบุ้ง รสชาติได้ที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะใส่ผักบุ้งลงไป ใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ ผักบุ้งเขาจะได้ไม่ดำ ไม่ว่าจะแกงกะทิ แกงมะเขืออะไรก็แล้วแต่ เราต้องใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ แล้วก็กดกดเขาลงไป เขาจะได้ไม่ดำ เนี่ยกดเขาลงไปเดี๋ยวรอให้ผักบุ้งเขาสุก กุ้งเราไม่ได้ลืมใส่นะคะ เราจะใส่ทีหลังไม่อย่างนั้นนะ กุ้งมันจะสุกจนเกินไปแล้วมันแข็งมันไม่อร่อย เนี่ยพอผักบุ้งเริ่มเซ็ตตัว เราก็จะใส่น้องกุ้งลงไป แล้วก็กดแค่นี้ปล่อยเขาไว้ไม่ต้องทำอะไร พอกุ้งเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็คนได้ เห็นไหม น่ากินเชียวกุ้งสุกผักบุ้งสุกแล้วนะคะ รสชาติชอบแล้วปิดไฟได้เลย ตอนนี้มีมันกุ้งออกมาหน่อย แล้วเราก็จะทำการบีบมะนาวเพิ่มความแซ่บความหอม เสร็จแล้วจ้า แกงส้มผักบุ้งกุ้งใต้แน่ของจอง พร้อมเสิร์ฟจ้า ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ฝากอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ